สวัสดีครับเพื่อนนักลงทุน วันนี้ ในคลิปนี้นะครับ Lazyinvestments.com นะครับอธิบายการวางแผนการลงทุน แบบ 2R1R นะครับของหุ้น SUPER นะครับโดยใช้ กราฟราย 240 นาที นะครับ ก็กราฟ ปิดอยู่ที่ พักเที่ยงนะครับของวันที่ 1 สิงหาคม 2017 นะครับ ก็ กราฟที่ใช้นะครับก็ใช้ indicator เส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ SMA สีต่างๆนะครับก็มีสีม่วง 5 แท่งนะครับเฉลี่ย 5 แท่ง สีเหลืองเฉลี่ย 13 แท่ง สีแดง 40 แท่งนะฮะสีฟ้า 50 แท่ง สีขาว 150 แท่ง สีน้ำเงิน 250 แท่งนะครับ ก็ นอกจากนี้ก็จะมี RSI นะครับสัญญาณ RSI 14 แท่ง สีฟ้าเส้นนี้นะฮะ ก็ สัญญาณ Stochastic Oscillator นะครับใช้ 533 นะครับ เป็นคู่ของเส้นสีน้ำเงินกับสีแดงนี้นะครับ นอกจากนี้ก็จะมี MACD 26 12 9 นะครับ ก็เป็นแท่งฮิสโตแกรมกับเส้นค่าเฉลี่ยของฮิสโตแกรมสีแดง นะครับเฉลี่ย 9 แท่งนะครับ อันนี้ ก็ประกอบกัน ในการพิจารณา การวางแผนลงทุนนะครับ หุ้น SUPER นะครับก็ไปทำจุดสูงสุด เมื่อปลายปี เมื่อเดือนพฤษภาคมนะครับ อยู่ที่ 2560 อยู่ที่ 1.77 บาทนะครับจากนั้นก็ปรับตัวลงมานะครับ ยาวจนถึงปัจจุบันนะครับ ก็ การปรับตัวลงครั้งนี้นะครับ ปรับเล็กปรับใหญ่ ดูได้จากตรงนี้นะครับ สัญญาณ RSI นะครับ มันตัดจาก Overbought นะครับมากกว่า 70% ลงมาแล้วก็ตัดผ่าน 50% ลงมานะครับคือเปลี่ยนช่องจากครึ่งบนลงมาอยู่ครึ่งล่างเลย นะครับจากนั้นก็อยู่ที่ครึ่งล่างมาตลอดนะครับ จนถึงวันนี้นะฮะมีเหตุการณ์สำคัญคือมันตัดขึ้นไปช่องบนอีกรอบหนึ่งแล้ว นะครับ อันนี้ที่ผ่านมา สองเดือนที่ผ่านมานี่อยู่ช่องล่างมาตลอดนะครับ ก็ อีกอย่างหนึ่งที่ดูได้นะครับก็ดูจาก MACD นะครับ MACD ตัดจากครึ่งบวกลงมาครึ่งลบ นะครับแล้วก็อยู่ครึ่งลบนานเลยนะครับ ก็ แจ้งก่อนนะครับเรื่องความเสี่ยงการลงทุนนะครับ lazyinvestments.com หรือ Facebook Lazy Investments นะครับไม่ใช่ผู้แนะนำการลงทุนนะครับ ก็เอาทฤษฎีการวางแผนการลงทุน 2R1R มาเล่าให้ฟัง นะครับ ตาม แนวทางที่กราฟบอกนะครับข้อมูล การลงทุนหรือไม่ลงทุนเป็นความเสี่ยงของเพื่อนนักลงทุนที่จะพิจารณาเองนะครับ ก็เข้าเรื่องของ SUPER อีกครั้งหนึ่งนะครับหุ้น SUPER ก็ปรับตัวลงมานะครับโดยการ ที่ราคาตัดผ่านเส้นต่างๆ เป็นซีรีส์ลงมาเลยนะครับผ่าน 5 วัน 13 วัน 40 วัน 50 วัน แล้วก็ ยังผ่าน 150 วันลงมาด้วย นะครับอันนี้ลงแบบของจริงนะครับ ก็ลงมาแล้วก็พยายามจะ กลับไป ย้อนกลับไปผ่าน 150 วันอีก นะครับแต่ก็ไม่สำเร็จนะครับก็ออกข้างไปเรื่อยนะครับมาถึงตรงนี้พยายามจะผ่าน 40 วัน ขอโทษทีครับ40 แท่งนะครับก็ไม่ผ่านนะครับ กราฟนี้แท่งหนึ่งก็คือครึ่งวันนะครับ1แท่งครึ่งวันนะฮะ ครึ่งเช้าครึ่งบ่ายครึ่งเช้าครึ่งบ่ายนะครับ ตรงนี้พยายามจะผ่าน 150 แท่งไม่ผ่านนะครับอันนี้พยายามจะผ่าน40 แท่งก็ไม่ผ่านนะครับก็ กลับลงมาใหม่ นะครับ ก็ ลงมาจนกระทั่งบริเวณนี้นะครับ พยายามที่จะ ฝ่าด่าน 13 วันขึ้นไปอีกรอบหนึ่งก็ขึ้นไปได้นะครับขึ้นไปได้แต่ ระหว่างทางเนี่ยนะครับเราเห็นจุดสูงสุดของกราฟ ถ้าเราลากเส้นสีดำเชื่อมนะฮะ จุดสูงสุดเราเรียกว่า supply line นะครับก็คือเส้นที่เวลาที่ขึ้นมาระดับนี้แล้วจะมีคนเทขายหุ้นออกมานะครับก็ supply หุ้นเข้าตลาดนะครับ ทำให้ราคาหุ้นตกต่อไป นะฮะเพราะฉะนั้น พอมาถึงตรงนี้จะเห็นว่า แท่งสีเขียวแท่งนี้นะครับ มันผ่านขึ้นไปได้ นะครับผ่าน supply line ขึ้นไปได้ แต่นะครับ ก็ เป็นการหลอกนะครับผ่านขึ้นไปแต่แท่งถัดมาก็ตกลงไปใหม่ นะครับ ตรงนี้ก็คือยังไม่แน่ใจว่าจะไปต่อดีไหมลงมาก่อนดีกว่านะครับก็ลงมาถึงไหนฮะถึงจุดต่ำสุดเดิม นะครับ ที่บริเวณ 1.26 นะครับที่ 1.26 เนี่ยเห็นว่า ราคาหุ้นมาตันอยู่ตรงนี้นะครับลงต่อไม่ได้หลายแท่งเลยฮะต่อลงไม่ได้เพราะนั้นพอถูกหลอกตรงนี้ลงมาใหม่ก็มาตันอยู่ที่ 1.26 อีกเช่นเคยนะครับจากนั้นก็ มีแรงซื้อกลับเข้ามาใหม่ คราวนี้ก็ดันราคาหุ้นนะครับ ผ่านเหนือเส้นม่วง 5 วัน 5 แท่งขึ้นไป SMA 5 เส้นสีม่วงนะครับ แล้วก็ ผ่าน SMA 13 ตัดขึ้นไปได้นะครับ แล้วก็โผล่หัวขึ้นไปเป็นสีเขียวเล็กๆเนี่ยนะครับโผล่หัวขึ้นไปเหนือเส้น supply line เส้นใหม่ซึ่งเราลากนะครับ เพราะว่าตรงนี้เราถูกหลอก นะครับ ราคาผ่านขึ้นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นจุดสูงสุดใหม่นี้ก็ใช้เป็น จุดที่จะลากเส้น supply line เส้นใหม่ อัปเดตเป็นเส้นใหม่นะครับ ก็ใกล้เคียงกับเส้นเดิมนะครับปรับนิดหน่อย นะฮะเพราะนั้น ตอนนี้ ที่แท่งนี้นะครับผ่านไปได้ นะฮะแต่จะให้ชัวร์นะครับ ก็ดูว่ายังมีอีก 2 เส้นที่รออยู่ข้างบนนะครับ ก็คือมีเส้นสีแดง 40 วัน เส้นสีฟ้า 50เส้นสีแดง 50 แท่ง SMA 50 เส้นสีแดง SMA 40 นะฮะ แล้วก็เส้นสีฟ้า SMA 50 นะครับ ยังรอเป็นแนวต้านอยู่ เพราะฉะนั้น ครึ่งวันของวันนี้นะครับ วันที่ครึ่งเช้าของวันที่ 1 สิงหาคม 2560 นะครับ ตลาด ปิด SUPER ปิดขึ้นไปปิดพักเที่ยงนะฮะ SUPER ปิดพักเที่ยง ปิดอยู่ที่ 1.34 นะครับ สามารถปิดเหนือเส้นแดงเส้นฟ้าขึ้นไปได้นะครับ แล้วก็ ตัวแท่งกราฟเนี่ยนะครับ ทั้งแท่งเลยนะฮะสามารถ ยืนอยู่เหนือเส้น supply line ได้นะครับ ตรงนี้การขึ้นไปก็ไม่ได้ทิ้งช่องว่างเอาไว้จากแท่งที่แล้วนะครับ ก็เป็นรอยต่อกันอยู่นิดนึงนะครับจุดที่ 1.30 นะครับ ตรงนี้เมื่อเราพิจารณานะครับประกอบกับ การที่ สัญญาณ Sto 533 เนี่ย ไป oversold อย่างมากๆตรงนี้นะครับ ที่คือ ต่ำกว่า 30% นะครับ และดูที่ สัญญาณ RSI เส้นสีฟ้าเนี่ย ตัดขึ้นไปผ่าน 50% ได้นะครับ และ MACD นะครับ กำลังจะตัดผ่าน เส้นศูนย์ขึ้นไปกำลังจะเปลี่ยนจากด้านเปลี่ยนจากแนว ครึ่งลบไปเป็นครึ่งบวก นะครับ จากตรงนี้ก็ มีหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นพร้อมกันนะหรือว่า confluence นะครับ ก็ เพิ่มความมั่นใจ ในการเข้าลงทุนขึ้นมาในระดับที่พอสมควร นะครับ ดังนั้น การทะลุรอบนี้นะครับจะถูกหลอกอีกไหม นะครับก็เป็นเรื่องที่ เป็นความเสี่ยงตามปกติของการพิจารณาเข้าลงทุนนะครับแต่ถ้าเรามีแผนการลงทุนที่ดี นะครับก็เป็นการ เสี่ยงที่สมเหตุสมผลนะครับ เงินที่จะมาเสี่ยงในการลงทุน รอบนี้นะครับไม่ควรที่จะเกิน 1-3% ของพอร์ตทั้งหมด นะครับพอร์ตทั้งหมดนับยังไงก็ดูว่า หุ้นทั้งหมดมีกี่หุ้นในพอร์ตนะครับมูลค่าของมันณตอนนี้เท่าไหร่นะครับเอาไปบวกกับเงินสดที่ยังเหลืออยู่ใน พอร์ตนะครับรวมกันเรียกว่า capital นะครับไม่ควรเกิน 3% นะครับ แล้วเงินจำนวนนี้ นะครับ เสี่ยง ที่จะนะครับผิดทางและก็เสียเงินจำนวนนี้ไปนะครับ เรายอมได้เท่าไหร่นะครับก็พิจารณาดูว่า จุดสูงสุด นะครับ ของแท่งที่เราพิจารณาว่าเป็นจุดที่น่าเข้าซื้อเนี่ยนะครับ บวกไปอีก1ช่องราคานะครับช่องราคาของหุ้น SUPER ในย่านนี้ก็คือ1สตางค์นะครับเพราะนั้นจุดสูงสุดอยู่ที่ 1.35 ก็เพิ่มอีก1สตางค์ก็เป็นจุดเข้าซื้อ 1.36 นะครับ ถ้าซื้อแล้วได้ของแล้วผิดทางนะครับ ปรากฏว่าเป็นการตัดสินใจลงทุนที่ผิดพลาด ก็แล้วหุ้น ราคาหุ้นตกลงมาจน หลุดแนวต่ำสุดตรงนี้นะครับคือต่ำสุด ถัดจากแท่งที่พิจารณาเนี่ยย้อนกลับไปใกล้สุดก็คือมันทำจุดสูงต่ำสุดอยู่ที่ตรงไหนนะฮะในนี้คือ ทำจุดต่ำสุดที่ 1.25 นะครับเพราะฉะนั้นถ้าราคาหุ้นหลุด 1.25 ลงไป 1 ช่องราคาเราก็ต้องตัดขายขาดทุนนะครับหรือ stop loss นะครับ อันนี้คือ ที่ 1.25 นะครับ ขออภัยฮะ ต่ำจุดต่ำสุดของตรงนี้ก็คือ 1.26 นะครับเพราะฉะนั้น 1 ช่องต่ำกว่า 1.26 ก็คือ 1.25 เพราะฉะนั้นต้อง เทขายหรือว่าตัดขายทิ้งนะที่ 1.25 นะครับเพราะฉะนั้น ความเสี่ยงของการลงทุนครั้งนี้นะครับก็เท่ากับ 1.36 ลบ 1.25 ก็คือ 0.11 หรือ 11 สตางค์นะครับ แต่ถ้าเราเข้าลงทุนแล้วได้หุ้นแล้วนะครับ เป็นการลงทุนที่ถูกทางนะครับ ราคาหุ้นก็จะเพิ่มขึ้นไปนะครับกำไรก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับเราพอใจที่ตรงไหนตามแผนการลงทุนนี้ทฤษฎีนี้นะครับก็คือพอใจที่จะทำกำไรที่2เท่าของความเสี่ยง 1R ที่เราเอาเงินมาลงนะครับตอนนี้ 1R คือ11สตางค์ 2R ก็คือ22สตางค์นะครับ22สตางค์บวกกับ 1.36 ก็อยู่ที่ 1.58 นะครับเพราะนั้นถ้าราคาหุ้นขึ้นไปถึง 1.58 เราก็ ตัดขายทำกำไร นะครับอันนี้ก็คือ แนวทางทฤษฎีการลงทุนแบบวางแผน 2R1R นะครับ ก็ ถ้าเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ มีแผนที่ถูกต้อง นะครับ แล้วก็ ทำตามแผนอย่างเคร่งครัดนะครับก้อนเงินที่มาเสี่ยง พอสมควรไม่ใหญ่เกินไปคือ 3% นะครับ ก็ นานๆครั้งเข้านะบ่อยๆครั้งเข้าก็สุดท้าย ก็จะ มีผลกำไร มากกว่าขาดทุนนะครับพอร์ตก็จะโตขึ้น เรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือแผนการลงทุนที่ทางเราเอามาเล่าให้ฟัง นะครับอีกครั้งหนึ่ง การลงทุนมีความเสี่ยงเงินของท่านตัดสินใจเองนะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ